เก้าหนึ่ง เก้าทันโรคกับแพทยสภา
เก้าหนึ่งเก้าทันโรคกับแพทยสภาวันนี้นะคะเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีค่ะคุณหมอเป็นอายุรแพทย์โรคติดเชื้อแล้วก็เป็นกรรมการแพทยสภาแล้วก็ยังเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสยามด้วยนะคะสวัสดีคุณหมอค่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณปุ้มครับสวัสดีปีใหม่ครับทุกท่าน
สวัสดีปีใหม่
<laughs> มาปีใหม่นี้ก็เลยเรื่องใหม่เรื่องเยอะเลยนะครับ
เรื่องเยอะเลยนะคะแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะวันนี้คุณหมอก็เลยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ เอ ไอ ที่เดี๋ยวนี้เราจะเห็นเยอะเลยนะคะคุณหมอคลิปเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทำโดย เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เลยมันคือเป็นเรื่องที่เรียกว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะครับและ เอไอ
ค่ะ
นี่มันมีทั้งที่เราจะต้องเอามาใช้ในงานของเราด้วย แล้วเขาก็ทำของเขาเองอะไรออกข่าวอะไรทางด้านสุขภาพมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืม
เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยฝ่ายประชาสัมพันธ์ผมก็ส่งมาว่าเนี่ยอาจารย์เขามีส่งมาแล้วนะคุณหมออะไรคนนี้พูดเกี่ยวกับเรื่อง เพศสัมพันธ์เรื่องนั้นเรื่องนี้เกี่ยวกับออกกฎจุดนั้นจุดนี้โอ้โหมาเป็นชุดเป็นซีรีส์ไม่ใช่แค่เรื่องสองเรื่องนะเป็นสิบเรื่องเลย
อืม
อ่านฟังดูแล้วก็เออ
อ๋อ
มันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเอ๊ะข่าวทางด้านสุขภาพที่เกิดมาจาก
ค่ะ
เอ ไอ มีรูปมีมีรูปมีอะไรต่างๆเนี่ยเอ๊ะเราจะช่วยกันตรวจสอบยังไงดีว่ามันถูกต้องจริงไหมนะครับ
ค่ะ อืมเราจะรู้ได้อย่างเดี๋ยวนี้มันก็ดูยากนะคะคุณหมอว่า เอ ไอคือมันยิ่งพัฒนาเนี่ยมันมันเหมือนจริงมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องเลยผมว่าบางทีเราก็ตามญาติฮะเอาเราเอาถ้าเอาเรื่องนอกสุขภาพไปแต่บางทีเราก็ขอใช้นะเช่นช่วยตรวจสอบดูหน่อยซิว่าเออไข้เลือดออกในปีหน้าเนี่ยลองทำนายซิว่าจากที่เรามีมาตรการอย่างนี้อย่างนี้อาจจะทำให้ไข้เลือดออกในปีนี้ปีนี้มันลดลงไหมแล้วก็เขียนมาปุ๊บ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 ออกมาโอ้โหเจ็ดแปดข้อเลยนะครับแต่เรามาเอะใจอยู่ข้างบนเลยเอ๊ะเราบอกให้คุณช่วยทำนายหน่อยว่าในปีหน้าคือปีสองห้าหกเก้าเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มันจะลดลงไหมหรือมันจะเพิ่มขึ้นไหมด้วยเหตุอะไร
อืม
กลับกลายเป็นว่า เขียนข้อมูลสองห้าหกแปด
อ๋ออืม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 ค่ะ
เห็นไหมแสดงว่า มันจับอะไรต่ออะไรมาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์เราก็ต้องมานั่งใช้วิธีการวิเคราะห์ด้วยตัวเราเองอีกทีหนึ่งว่าเราต้องมีความรู้เรื่องสุขภาพเราต้องมีความรู้เรื่อง
ค่ะ
เอ ไอ เราต้องมีความรู้พวกนี้เพื่อว่ามันสมจริงมันคือต้องมีการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งทุกครั้งไป
อืมค่ะถ้าอย่างเป็นคุณหมอเองเนี่ยการตรวจสอบว่ามันมันจริงหรือมันไม่จริงมันบิดเบือนหรือเปล่าเนี่ยก็น่าจะง่ายกว่าบุคคลธรรมดาอย่างปุ้มเองเนี่ยหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยเราก็ไม่ไม่ได้มีความรู้เรื่องหมอเนาะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้จริงหรือบิดเบือนอะไรเงี้ยค่ะ
เอออันนี้สิมันเป็นประเด็นจริงๆที่บางทีเนี่ยเราก็อาจจะรู้บางทีเราก็อาจจะรู้ได้ไม่หมดนะครับเราก็ได้แต่มีวิธีการบางอย่างซึ่งเราช่วยพอที่จะช่วยตรวจสอบได้แต่ว่าต้องยืนยันว่า เอ ไอ มันไปเยอะมากเลยนะครับก็ก็ต้องช่วยตัวเองหน่อยกันแล้วกันผมคิดง่ายๆอันหนึ่งที่ผมบอกตรงๆง่ายที่สุดเลยของแพทยสภาคือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะไรใหม่ๆซึ่งคุณก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยโอ้ยนี่มันใช่ไม่ใช่พูดนี้นะแล้วพูดแล้วก็พูดโดยคุณหมอเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมว่าง่ายที่สุดเลยคุณตรวจสอบก่อนเลยว่าชื่อคุณหมอเนี่ยมีไหมที่ เว็บไซต์ของแพทยสภาดูก่อนเลยตัวตนคนนี้มีจริงไหม
อืม
นะครับถ้าไม่มีตัวตนไม่สามารถคุณพิมพ์ชื่อให้ถูกกันแล้วกันนะครับชื่อนามสกุลให้ถูกเข้าไปถ้าบอกว่าไม่มีตัวตนเนี่ยยังไงยังไงต้องถือไว้ก่อนเลยว่าไม่น่าเชื่อถือและอีกอย่างหนึ่งด้วยถ้าพูดบอกว่าเอ่อทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเนี่ยสุขภาพคุณจะดีขึ้นแล้วก็แนะนำด้วยว่าคุณต้องไปซื้อของอันนี้นะหรือคุณต้องใช้ของอย่างนี้อ่าแบบนี้มาแล้วปุ๊บนะมีแบบนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณเชื่อผมไว้ก่อนเลยว่าน่าจะไม่ใช่ของจริงอ่ะเป็นการชี้ชวนให้ไปซื้อของซึ่งตอนนี้แพทยสภาเองกำลังคิดกันอยู่นะครับซึ่งประชุมกันเมื่อเมื่อเมื่อเนี่ยเร็วๆนี้เองก็ยังบอกว่าเอ๊ะเราเคยมีกฎกติกาอยู่ในผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมอยู่แล้วว่าเราจะไม่ไปโฆษณาสุขภาพสุขภาพอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ อืม อา ค่ะ อา อืม ค่ะ
ผลิตภัณฑ์พวกนี้นะครับแต่มีบางคนเขาเลี่ยงเลี่ยงไป คือเลี่ยงบาลีเขาบอกว่าเอาเป็นว่าฉันขอถอนตัวออกจากสมาชิกแพทยสภาเลย
อ้าว
คือว่าแม่ออกเลยฉันไม่เอาแล้วไม่ไม่เป็นแล้วแต่ฉันจะไปโฆษณาโดยตัวฉันเองเปล่าๆเนี่ยจะได้ไหมนี่มีมีพบอะไรติดอยู่เนี่ยซึ่งทำให้
<laughs> อืม
อัยการสูงสุดต่างๆต้องมานั่งกติกาดูว่าเอ๊ะแบบนี้มันจะเป็นการละเมิดสิทธิ์เขาไหมหรือจะให้ข่าวได้ตรงไหมหรือยังไงไหมเนี่ยต้องเป็นกลายเป็นประเด็นใหญ่เลยนะมีบางคนจะขอที่ขนาดนี้เพราะว่าโฆษณาของพวกนี้
อืม ค่ะ
เราก็ทราบดีว่าเวลาที่ขายได้มันจำนวนเงินมันเยอะแล้วบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่ามันง่ายดี
อืมใช่ ค่ะ
แทนที่จะต้องมาอยู่เวรอยู่ยามทำงานกันหนักหน่วงแบบนี้ไปโฆษณาพวกนี้ปั๊บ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 เดี๋ยวก็มีเงินทองเข้ามาเอ๊ะจะดูสบายง่ายขึ้นกว่านั้นไหมนี่เราก็กำลังดูกันอยู่นะตอนเนี้ย
อืม เอ๊ะ คุณหมอ แล้วถ้า ถ้าเกิดว่าออกจากแพทยสภาแล้วเนี่ย สามารถทำได้เหรอคะ?
คือเรื่องการที่จะลาออกจากเป็นสมาชิกของแพทยสภาเนี่ยมันมีเขียนกติกาอยู่แล้วนะครับว่า
ค่ะ
ว่ามีกติกาสำหรับคุณตายหรืออะไรนะนี่ก็ได้อยู่แล้วแต่คุณอีอันมีข้อหนึ่งคือถ้าคุณลาออกเนี่ยจากคุณก็มีสิทธิ์ลาได้
อืม ค่ะ
เขียนไว้แล้วก็คือไม่ได้บังคับว่าทุกคนพอเวลาได้ใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมแล้วเนี่ยคุณก็เป็นสมาชิกของแพทยสภาโดยสมบูรณ์จนกระทั่งคุณจะหมดชีวิตหรืออะไรไปก็ว่าไปไม่ใช่อย่างนั้นคุณมีสิทธิ์จะลาออกได้
อืม ค่ะ อ๋อ
พอลาออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะติดอยู่ตรงที่ว่าคุณจะมีปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตตกค้างอยู่ซึ่งอันเนี้ยคงไม่มีใครไปถอนคุณได้เพราะคุณได้มาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะอืม
ใช่ไหมแต่ไอ้ใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ยมันแสดงถึงว่าคุณได้มีการพัฒนาความรู้ติดตามสม่ำเสมอตลอดเวลาทำงานในวิชาชีพตลอดเวลาก็ต้องมีให้ได้คะแนนการศึกษาต่อเนื่องอันเนี้ยมันก็ทำให้ใบอนุญาตที่เป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ยมันมีคุณค่าและก็มีน้ำหนักอยู่ต่อเนื่องไปถ้าหากคุณลาออกไปปุ๊บไอ้ใบนี้มันก็หายไป
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าก็แสดงว่าคุณไปไปไปจัดการรักษาอะไรคนไข้อะไรไม่ได้แต่ว่ามันยังมีคำปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตตกค้างอยู่พอบอตกค้างอยู่ซึ่งเวลาไปโฆษณาคนก็จะนึกว่าอ๋อคุณหมอมาพูดอ่ามันก็เพิ่มน้ำหนักลงไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ไหมนะ
อ๋อ อืม ค่ะ อาๆ อืม ค่ะ แต่วันนี้ ทุกวันนี้เราก็จะเห็นบ่อยนะ คุณหมอจริงเลยอะก็มาขายของกันเยอะนะ อาหารเสริมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่าอันนี้ก็เป็นกติกาอยู่เหมือนกัน ซึ่งซึ่งจริงๆนี่
ก็ใจเย็น <chuckles>
ซึ่งจริงๆนี่ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะที่จริงตามพรบของประกาศผู้ประกอบวิชาชีพกรรมเนี่ยก็มันไม่ได้อยู่แล้วบางทีบางคนก็ไม่รู้บางคนก็บอกว่าฉันไม่ได้พูดหรอกคือไปประชุมวิชาการอยู่แล้วเขาบริษัทมันแอบถ่ายแล้วก็ไปประกบประจัดต่อมาก็เลยเป็นกลายเป็นตัวจริงเสียงจริงออกไปด้วยซึ่งอันเนี้ยก็จะต้องไปคุยกันแล้วก็ว่ากล่าวตักเตือนกันไปพอสมควรทีเดียวก็จะมีข่าวเรื่อง
อ๋อ อืม อ๋อค่ะ
การลงโทษคุณหมอหรือการพิจารณาในเรื่องเนี้ยเรื่องการไปโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมสุขภาพอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเกือบทุกเดือนเลยฮะทุกเดือนต้องเอาเข้ามาทุกทีแล้วก็ต้องไปไปไปแจ้งกับเจ้าตัวเขาด้วยว่าอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้นะผมเข้าใจว่า
อื อ ๆ ๆๆ อ๋อ อืม
หลายอาชีพก็จะทำไม่ได้เช่นอย่างทนายความเขาก็ไม่สามารถโฆษณาผมเป็นว่าความได้ดีโร้อยเปอร์เซ็นต์มาหาผมยังไงชนะเนี่ยอะไรเงี้ยเขาไม่สามารถจะโฆษณาไม่ได้มันก็คือต่างคนต่างมีจรรยาบรรณจริยธรรมในเรื่องวิชาชีพของตัวเองอยู่เพราะนั้นก็จะทำไม่ได้อันอย่างของคุณหมอเนี่ยข่าวเรื่องสุขภาพทั้งหลายแหละที่เราคุยว่า
อ๋อก็ไม่ได้ อา ค่ะ อืม
เอ ไอ มาทำอะไรต่างๆหนึ่งใช้ชื่อคุณหมอก่อนเลยว่ามันใช่ไหมถ้าคุณหมอตัวจริงเสียงจริงเอาละอันนี้จะยุ่งแล้วก็ต้องมานั่งดูกันแล้วว่าเอเนื้อหาเนี่ยเราจะไปกับเขาไหมหรือว่าเราจะต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่งไหมนะครับอ่ะ
อืม ค่ะ อืม เพราะเดี๋ยวนี้เห็นคุณหมอเยอะนะ ที่ออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอะ เราก็ตามสิ เราชอบนี่ พอคนตามเยอะ ๆ ท้ายสุดก็จะมีการขายของ ก็เจออยู่บ่อยเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ที่ตอนนี้ผมคิดว่าเรื่องการตื่นตัวตื่นรู้ตื่นเรื่องสุขภาพเนี่ยมันก็กระจายขึ้นไปเยอะในสังคมไทยแล้วก็เราก็มีเรื่องยาใหม่ๆมีโรงเรียนในระดับ
อืม ค่ะ
โมเลกุลอะไรต่างๆนะซึ่งหลายแต่หลายคนก็ฝากความหวังไว้ด้วยก็เลยอยากจะไปใช้ก็จะมีการพูดการเอามาใช้เยอะซึ่งอันเนี้ยถ้าว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราไปเช็คดูอ้าวคุณหมอให้คุณหมอคนนี้เออใช่มีมีมีตัวตนอยู่จริงคราวนี้อันนึงที่ผมอยากจะให้นิดนึงก็คือส่วนมากนะครับถ้าเป็นคุณหมอที่เขาอยู่ในมีชื่อเสียงดังๆจริงๆเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
ส่วนมากเขาจะไม่ไม่ไปแบบโฆษณาของพวกนี้แหละฮะตอนที่ดูเธอส่วนมากเนี่ยก็จะว่าอ้าวดีเป็นสมาชิกพระสภาจริงไหมอ่ะจริงแต่ว่าดูแล้วเออก็ชื่อเสียงก็ยังไม่ค่อยดังมากแต่ว่าเขาอยากจะขายของแหละแต่ไม่แน่นะบางคนก็มีอยู่นะบางคนที่จริงก็ดังมากแต่เราที่ผมไม่ได้พูดถึงอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปละเมิดเขา
อืม ค่ะ อืม <chuckles> เห็นอยู่ ๆ เห็นบ้าง
เห็นอยู่เห็นอยู่อ่าเห็นบ้าง
ใช่ๆ <laughs>
อ่าใช่คุณก็ต้องอันนี้เอาละพอเขามีมีชื่อมีเสียงส่วนมากเนี่ยถ้ามีชื่อมีเสียงจริงๆหนักแน่นทางตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยพวกนี้เขาจะไม่โฆษณาอะไรพวกนี้ไปแต่ถ้ามีเนี่ย
ค่ะ อืม
ต่อไปเนื้อหาจะทำยังไงดีว่ามันถูกต้องไหมแล้วมันใช้อย่างนี้ถูกต้องไหม
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
นะ
เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นข้อมูลจริงหรือบิดเบือนเนี่ยค่ะคุณหมอ
อ่าอันนี้ผมว่าวิธีหนึ่งก็คือสมมติสมมติถ้าเราไม่ใช่หมอเราเป็นประชาชนธรรมดาทั่วไปแต่สนใจเรื่องสุขภาพก็แน่นอนก็ต้องพยายามที่จะถามหาผู้รู้ซึ่งผู้รู้ต่างๆเนี่ยผมบอกตรงๆว่าถ้าออกมาจากไม่ใช่ตัวตนเป็นตัวบุคคลแต่ว่าออกโดยที่บุคคลอาจจะมาพูดนะแต่โดยในนามของราชวิทยาลัยต่างๆนะราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยนะราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยพวกเนี้ย
อาค่ะ อืม
จะเป็นผู้ที่ออกมาแล้วเป๊ะเขาให้เป๊ะเลยคือคือพูดง่ายๆคือเพราะว่าเขาเอาชื่อราชวิทยาลัยอยู่แล้วก็ผู้นี้จะอยู่ในกำกับของแพทยสภาเขาก็จะให้มาทุกอย่างข้อมูลเป๊ะๆๆโดยที่เรียกว่ารู้กันอยู่แล้วว่าเราไม่ได้เอาเรื่องของผลิตภัณฑ์มาโฆษณาแต่เราพูดแต่ของจริงว่าคุณควรจะเป็นอย่างนี้หรือไม่ถ้าคุณสงสัยอันนี้ก็แนะนำไปเพราะฉะนั้นก็ต้องหนึ่งองค์กรต่างๆที่มีชื่อเสียงเนี่ยฮะหรือราชวิทยาลัยต่างๆนี่นะครับถ้าเขาให้ข้อมูลมาเนี่ยอันนี้ก็ตรวจหรือไม่ทีก็เราก็ไม่แน่ใจเราก็ถามไปที่ราชวิทยาลัยคนนี้หรือถามกลับมาที่แพทยสภาว่าเอ๊ะข้อมูลนี้จริงไหมอย่างอย่างที่วันนี้เราคุยกันเนี่ยที่เราจะมาออกอันนี้เพราะว่ามีคนส่งไปถามที่แพทยสภาว่าเอ๊ะจริงไหมที่จริงบางอย่างผมดูฟังดูจากเนื้อหาเขาบางอย่างมันก็มีข้อมูลอยู่นะบางอย่างก็อาจจะไม่จริงเช่นว่าอย่างว่าเนี่ยผมบางเนี่ยไอ้คลิปแรกๆที่ส่งมาบอกว่าเอ้มีอ่ามีอะไรนะเขาชื่อตัวเองเยอะๆมีการหลั่งน้ำกามออกไปเนี่ยมันลดเรื่องมะเร็งของต่อมลูกหมากไหม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา
มันมีคนศึกษาจริง
อะฮะ
ก็คือคือคือว่าเวลาที่เรามันเราหลั่งน้ำกามเราไปเนี่ยแล้วเขาจะกับเราเอาเซลล์แปลกประหลาดเนี่ยหรือเซลล์ต่างๆที่มันจะถึงเวลาออกมันก็ถูกขับออกไปด้วย
ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเออไอ้เซลล์มะเร็งมะเร็งที่มันกำลังก่อตัวอยู่มันก็หลุดไปด้วยนะที่มะเร็งของต่อมลูกหมากนะอาจจะลดลงไปได้อันนี้ก็มีคนพูดถึงแล้วก็มีการวิจัยแล้วก็ทำตีพิมพ์อยู่เหมือนกันเออก็บางส่วนก็อาจจะฟังดูได้นะฮะแต่บางส่วนก็ก็ไม่ก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกันก็ว่าไปตามนั้นเพราะฉะนั้นในข่าวพวก
อืม ค่ะ อืม อืม
เอ ไอ จากเรื่องสุขภาพซึ่งอาจจะทำโดย เอ ไอ เนี่ยก็หนึ่งต้องอาศัยชื่อคุณหมอที่มีชื่อเสียงหน่อยพบกับราชวิทยาลัยหน่อยไม่งั้นก็ถามมาที่แพทยสภานะหรือว่าทางราชวิทยาลัยต่างๆยังมีผมยังอ่านดูเอ๊ะมีคนบางคนก็บอกว่ามันมีวิธีการที่จะตรวจสอบได้อีกนะบางทีเนี่ยว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เอ ไอ ข่าวออกมาเนี่ยมันจริงไหมโอ้มีคนทำแอปออกมาจับ เอ ไอ อีกนะฮะ
อ๋อ <chuckles>
มีระบบตรวจจับผมอ่านเอ๊ะมีฮะเขาบอก
ค่ะ
เอ ไอ Deepfake เนี่ยมันสร้างคลิปสร้างภาพเนียนเหมือนจริงทุกอย่างเลยเนี่ย
อืม
บางทีเราฟังดูแล้วก็เคลิ้มไปตรวจสอบด้วยตาก็ดูไม่ออกนะฮะอย่างถ้าว่ามันมีแอปบางอย่างเช่น
ค่ะ
Sensity นี่เขาบอกจับวิเคราะห์ดูภาพดูเสียงดูข้อมูลอ่ะแบบครบวงจรว่ามันทนสอดคล้องกันไหมภาพบางทีปากพูดไปเสียงไม่ตรงอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้เขาจะบอกว่าอันนี้
อืม
เอ ไอ ใช่ไหมฮะแล้วมีอันหนึ่งนะผมอ่านดูโอ้โหก็สนใจมากเลยเขามีเขามี
ค่ะอืม
Face Catcher เนี่ยนะเอออินเจเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมตรวจจับไอ้ตรงนั้นเลยนะเวลาที่มาพูดเพื่อต่างๆเนี่ยเขาวิเคราะห์ไอ้การไหลเวียนของเลือดจากใบหน้าในวิดีโอว่ามีเปล่า
อะฮะ อ๋อ
ถ้ามันไม่มีนะ
โอ้ขนาดนั้นอืม
เออถ้ามันไม่มีมันซีดๆอยู่
<chuckles>
<laughs> อย่างเงี้ยบอกว่าปลอมแน่นอนไม่ใช่คนจริงอะไรอย่างเงี้ยเอื
อ
อเดี๋ยวนี้ก็มีคนทำแอปขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะมาตรวจสอบมาวิเคราะห์อะไรต่างๆมากขึ้นไปอีกโอ้โหอันนี้ก็เรียกว่ามากขึ้นไปอย่างเราก็เคยได้ยินนะครับว่าเวลาที่มีคลิปครับมีเสียงต่างๆก็ลองดูหน่อยฟังดูน่าสนใจบางทีไปดูนิ้วดูเอ๊ะมีมีตั้งหกนิ้วอย่างเงี้ยอ่ะอย่างหกนิ้วแสดงว่าเออรู้ละอย่างนี้ไม่ใช่ก็ดูจากกายภาพดูแต่ว่าบางที
ม ค่ะ อืม
อาจจะต้องใช้แอปพวกนี้ช่วยด้วยก็
เออ ค่ะ
ก็สองสามอย่างเนี่ยผมว่าโอ้เราก็ต้องพยายามติดตามกันดูแต่ที่จริงถ้าผมจะพูดตรงๆนะหลายหลายคนมักจะพูดถึงเรื่องว่าการส่งเสริมสุขภาพอะไรต่างๆเนี่ยผมอยากจะกลับมาเหมือนเดิมอย่างที่เราเคยพูดประจำนะว่าไอ้ของจริงแน่ๆนี่นะแล้วไม่ต้องไปเสริมสุขภาพอะไรแล้วของจริงแน่ๆมันดีแน่ๆเนี่ยนี่คือหนึ่งอาหารการกินที่เราคุยประจำนี่แหละครับ
อืม ค่ะ หกหลักใช่ไหมคะ
นะ
หก หลักเนาะ
เออหกหลัก
ค่ะ
หลับให้พอหลับให้พอหลับให้พอสำคัญมากเลยถ้านี่หลับไม่พอเนี่ยมันจะมีปัญหาเยอะผมเพิ่งไปงานไปงานแต่งงานก็เบอร์ก็ถูกเชิญไปเป็นประธานกล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าไปถึงไงไปถึงในงานผมก็ เขาก็แจกของชำร่วยมาอ่ะอันหนึ่งเราก็ไม่เคยรู้ว่ามีมันมีถุงอ่ะพอกลับมาที่บ้านเอาเปิดดูอ้าวมันกลายเป็นเครื่องปิดตานุ่มเลยนะหลับตาสนิท
อ๋อ ค่ะ
ท่านนั้นคือคุมตาอย่างดีบอกคือง่ายๆคือเราต้องรู้จักปิดหูปิดตา
อ๋อ
ไม่งั้นเราไม่หลับ
<laughs>
เอออย่างเงี้ยมันทำให้เราเนี่ยหลับนะเพราะฉะนั้นเรื่องการหลับพักผ่อนนี่สำคัญมากนะครับเราอาจจะเรียกว่าเออการหลับพักผ่อนเนี่ยมันทำให้
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันต่างๆเราดีขึ้นและแน่นอนที่ผมเรียนประจำ การยืนยันชัดเจนเลยว่าการออกกำลังกายพอสมควรตามที่เราว่าเนี่ยแล้วกับถูกทั้งแดดนิดหน่อยเนี่ยชัดเจนเลยนะครับมีงานวิจัยเลยในอเมริกาเนี่ยศึกษาจากคนตั้งห้าแสนคนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
พวกที่ออกกำลังกายบ้างพอสมควรตามที่ว่าเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่ออกกำลังกายโอ้ผู้ที่ออกกำลังกายเนี่ยลดการเป็นติดหวัดติดหวัดนี่นะครับครึ่งหนึ่งเลยล่ะ
อืมอืมค่ะ
ครึ่งหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันเนี่ยพวกนี้มันชัดเจนเพราะฉะนั้นไอ้ของตรงนี้มันชัดเลยนะครับไม่ต้องไปใช้อาหารเสริมอะไรมากมายแน่นอนอาหารเสริมเราก็รู้มีโปรตีนมีสังซิงเนี่ยนะมันช่วยแต่มันจะได้มาจากอาหารการกินที่เรากินอยู่ประจำอยู่แล้วตามข้อไปครบหมวดหมู่นี้ก็แล้วกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถือว่าไอเนี้ยพื้นฐานเลยอะไรที่มันเสริมเติมมาขอกินอันนี้แล้วมันจะแข็งดีขึ้นเนี่ยผมว่าพวกนั้นแหละไม่น่าใช่
อืม ค่ะ ค่ะ คุณหมอแต่ว่า เอ่อ ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงกลุ่มเสี่ยงที่แบบว่า เอ่อ เชื่อ เชื่อ เอ ไอ ได้ง่ายอะไร คุณหมอน่าจะเป็นห่วงกลุ่มไหนมากที่สุดอะคะ
อ๋อแน่นอนถ้าในกลุ่มที่กลุ่มเสี่ยงนี่จริงๆมันมันจะเป็นอยู่สองกลุ่มนี่คือกลุ่มที่หนึ่งคือ เขาอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรบางอย่างซึ่งเขาพยายามจะช่วยตัวเองอยู่แล้วคือจะกินยงกินยาแต่เขายังไม่เคยหาอันเนี้ยพวกนี้จะเรียกว่า
ค่ะ
vulnerable คือ คล้อยตามข่าวต่างๆได้ง่ายได้เร็วมากสมมติว่า
อืม ค่ะ
แน่นอนนะผมว่าผมบอกตรงๆว่าอย่างคนที่เป็นพวก อ่าซึ่งเป็นมะเร็งนะแล้วก็ระยะสุดท้ายเนี่ย
อืม
รักษามาแล้วเคโมมาแล้วเขาไม่มีนี่แค่บอกว่าเฮ้ย ไปใช้สเต็มเซลล์ตัวนี้สิมันจะอาจจะมีโอกาสหายได้เขาก็อยากจะเสี่ยงผมก็เข้าใจเขาอะนะถ้าว่ามีโอกาสหาย
อืม อาค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะไปมากแต่ว่ามันจะแลกกับการที่จะต้องไปเสียเงินเยอะแยะมากมายท่านก็พิจารณาดูจากฐานะของท่านกันแล้วกันนะเรา
อืม ค่ะ
เรามีระบบสามสิบบาทขึ้นมาเพื่อไม่ให้ใครล้มละลายหรือว่าตายให้ล้มหายใจจากจากการค่ารักษาพยาบาลก็อย่าไปใช้จ่ายเยอะมากจนเกินเกินหรือต้องชัดหรือไม่แน่ใจก็ต้องอย่างที่ผมเมื่อกี้กลับมาเมื่อกี้นี่แหละกลับมาถามแพทยสภากลับมาถามราชวิทยาลัยหน่อยว่าเอ๊ะมันช่วยได้จริงไหมมันไปแก้ไขได้จริงไหมซึ่งไอ้เนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็มีแนวโน้มที่จะเริ่มเป็นไปได้เพียงแต่ว่ากระบวนการในการทำไปให้ถึงเป้าหมายที่ในการกำจัดมะเร็งมะเร็งทั้งหลายแหล่เนี่ยอย่างดีเยี่ยมยอดเยี่ยมร้อยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังไปไม่ถึงจุดนั้นนะเรามีแต่ทฤษฎีมี
อืม ค่ะ
concept อยู่ซึ่งแล้วก็ค่อยกำลังกำลังศึกษากันไปอยู่อันเนี้ยพวกนี้คือกลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มที่เรียกว่า มีโรคประจำตัวอยู่แล้วแล้วก็ไม่เคยหายแล้วก็พยายามรักษาด้วยแผนปัจจุบันอยู่ซึ่งมันก็อาจจะเป็นพยาธิสภาพของโรคทำอะไรไม่ได้กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่
อืม ค่ะ
เอ่อ อยากลอง
อา
กลุ่มอยากลองอะไรใหม่ๆนี่นะฮะกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าวันในเรเบอร์อาจจะเป็นกลุ่มที่หนุ่มวัยรุ่นหรือต่างๆที่อยากจะไปไปลองดูโอ้แล้วก็บางทีก็ไอ้ที่ผมเห็นเป็นห่วงอยู่มากคือเรื่อง
ค่ะ
เรื่องความสวยความงามซึ่งความสวยความงามเนี่ยก็ยอมรับนะว่าก็เป็นเรื่องที่แพงเท่าไหร่ไม่ว่าขอให้ได้สวยงามจริงก็แล้วกันอันนี้ผมก็เห็นใจเพราะหลายคนก็จะบอกว่า
อา ค่ะ <chuckles>
ถ้าท่านสวยงามก่อนเนี่ยโอ้โหมันมันมันอนาคตฉันไปไกลเอาก็เรื่องเขาแต่ว่า
อืม
ไอ้การที่ไปรักษาหรือการไปกินเสริมนั่นไปฉีดสเต็มเซลล์เพื่อทำให้หน้ามันเต่งตึงอะไรต่างๆพวกนี้ต้องดูก่อนจริงๆว่ามันจริงหรือเปล่าเท่านั้นอ่ะผมก็สมมากมันจะยังไม่จริงนะคือพวกนี้มันจะไม่เป็นของที่เรียกว่าพอฉีดปุ๊บแต่เราจะรู้สึกเต่งตึงอะไรก็แน่นอนจะฉีดอะไรไปมันก็จะเต่งตึงมีปฏิกิริยาการอักเสบอยู่แล้วแต่มันจะอยู่ทำให้คงรูปได้ถาวรอะไรจริงหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยจะต้องพยายามไปศึกษาดูว่ามันจริงไหมมีการศึกษายืนยันแน่นอนหรือยังนะครับ
อืม อืมค่ะ อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าอยากลองเรื่องประเภทที่กลุ่มอยากสวยอยากงามนี่ก็เห็นใจแต่ว่าผมว่าต้อง
ค่ะ <chuckles>
ต้องฟังหูไว้หูนะฮะแล้วก็อย่างนั้นพยายามไปตามดูพักพวกเพื่อนเพื่อนบางที
ค่ะ
คือเพื่อนเพื่อนนี่บางทีเพื่อนเพื่อนเขานี่ไปทำนี่นะไปทำทำแล้ว
อะฮะ
ทำแล้วมันไม่ได้ผลคือไม่บอกอ่ะ
อื
ไม่บอก
ม
คือข้อมูลพวกนี้มันไม่เคยบอกกันถ้าพอได้ผลนิดนึงเปิดมันเกิดบังเอิญบังเอิญอาจจะว่าฉีดไปแล้วบังเอิญอย่างอื่นฉีดไปได้ผลก็คุยโอ้ยฉันไปฉีดตอนนั้นมาตอนนี้มาห้าหกหมื่นเองเออห้าหกหมื่นนี่คุ้มอะไรเงี้ยอ้าว
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
ว่าไปตามนั้นที่จริงมันเป็นเหตุบังเอิญที่ว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะพอฉีดเข้าไปมันก็เป็น
อืม อื ม
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องเวลาต่างๆซึ่งสำหรับเรื่องความสวยความงามนี่ผมก็ต้องค่อนข้างจะเรียกว่ายอมแพ้เพราะเราแก่แล้วไงเราก็ไม่ใช่
ค่ะ
<laughs> มากเท่าไหร่แต่เราเห็นคนศึกษาที่ไม่ได้
<laughs> ไม่แต่ แต่ระดับคุณหมอที่มาให้ความรู้เรื่องความสวยความงาม
นะ
เรื่องการฉีดนู่นนี่นั่นน่ะ มันก็ระดับคุณหมอทั้งนั้นนะ มันไม่ได้
เออใช่ใช่ใช่ผมก็ดูแล้ว
คุณหมอมีชื่อเสียงด้วย
ใช่แต่ละคนก็มีชื่อเสียงมีเทคนิคอะไรต่างๆทำอะไรต่างๆให้มันดูดีซึ่งที่จริงพวกนี้ถ้าผมอยากจะกับเนี่ยเนี่ยเนี่ยกับเรียนพวกคุณหมอทั้งหลายที่ทำเทคนิคต่างๆพวกนี้นะฮะคือคือทำเนี่ยส่วนมากเราขาดอยู่นิดนึงคือการการบันทึกแล้วก็การวิเคราะห์ผลอย่างเป็นระบบไงแล้วก็ตีพิมพ์ตีพิมพ์ลงไปเลยสมมติอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าอ่ะมีมีมีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่าไอ้เทคนิคทำตาสองชั้นเนี่ยไอ้ที่ทำตาอยู่ทุกวันเนี่ยทำไม่ถาวรคุณทำไม่เก่งคุณต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยทำผมทำมาเยอะแล้ว
อืม <chuckles> ค่ะ อา ค่ะ อืม อือฮึ
เออมันดีแต่ตาแต่สองชั้นจะอยู่คงกันแล้วก็เวลายิ้มก็จะสวยตาก็จะยกขึ้นด้วยเขาบอกก็อย่างเงี้ยผมก็อยากให้เขาเหมือนกับว่า
ค่ะ
ทำงานเขียนเลยทำมาแล้วยี่สิบราย
แอ
นะสิบเก้ารายเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ตามมาแล้วห้าปีเป็นอย่างนี้ก็ตีพิมพ์ลงในวารสารไอ้การตีพิมพ์หรือเผยแพร่เนี่ยถ้ากับว่าเป็นการให้คนอื่นเข้ามาตรวจสอบด้วยแล้วถ้ามันดีจริงเขาก็จะอ้างอิงต่อไปเลยโอ้คุณเทคนิคนี้ของคุณหมอคนนี้เอดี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 มันจะได้เป็นถาวรแล้วเราจะได้มาพูดกันได้ว่าอ๋อเรื่องทำตาสองชั้นแล้วเวลายิ้มตาให้มันสวยอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
ต้องอย่างนี้เทคนิคอย่างนี้มันจะได้บันทึกลงไปไงส่วนมากเนี่ยเราเนี่ยไม่ค่อยจะบันทึกกันลงไปแล้วก็พูดก็ส่งปากต่อปากไปเรื่อยๆนี่นะแล้วก็ไปไปไปโฆษณาว่าโอ้เห็นไหมผมทำอันเนี้ยบริษัทนี้มาโฆษณาว่าคุณหมอคนนี้ใช้ของมากที่สุดให้รางวัลเลยอย่างนี้มันไม่ดีไม่ถูก
อืม อา อืมอืมอืม
ไม่ถูกต้องตามตามกติกาที่เป็นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่เราจะเอาความรู้ต่างๆถ่ายทอดต่อไปสู่รุ่นหลังๆแล้วมันเป็นของที่เรียกว่าจับต้องได้ตรวจสอบได้ซึ่งการตีพิมพ์นี่แหละจะเป็นการที่จะยืนยันว่าเราทำได้ดีจริงไม่ใช่ว่าแค่พูดลอยแล้วส่วนมากเราจะเห็นว่าพวกเนี้ยชอบยกตัวอย่างหนึ่งราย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 มันไม่ได้หนึ่งรายหนึ่งรายนี่มันจะหายเองก็ได้แล้วก็ชอบหนึ่งรายบางทีก็หาตัวตนยากผมเคยฉีดอันนี้เข้าสมองคนนี้หนึ่งรายเออดีขึ้นเลยก็ไม่รู้เขาดีขึ้นเพราะว่าไม่ต้องฉีดก็อาจจะดีขึ้นก็ได้อย่างนี้เป็นต้นมันมีคนเถียงแต่เมื่อไหร่คุณทำมา
อืมค่ะ อืม ค่ะ อืม อื ม
ฉีดมายี่สิบรายดีขึ้นหมดทั้งยี่สิบรายเปรียบเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ได้ฉีดเลยหรือคุณติดตามหรือเป็นเป็นคู่เทียบกันถ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
น้ำหนักมันจะดีแล้วก็ตีพิมพ์มาเลยนะครับ
แอบเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยภาพ before and after เนี่ยมันก็ใช้ เอ ไอ ช่วยกันทั้งนั้นเลยแล้วเราจะไปเชื่อได้ไงเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับยิ่งความสวยงามนี่ไม่ได้เลยนะแหม
จริง before เนี่ยโอ้หน้าตาแก้มย้วยแต่พอฉีดปุ๊บเดียวโอ้โห
เอไอแต่งตัวเองดี
เอ ไอ ช่วยแบบหน้าเป็นตัว V เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เชื่อยากอยู่นะคะ
อ่านั่นน่ะสิผมก็อยากจะทำบ้างนะไปฟังฟังแต่คุณตุ้ม <laughs> พูดอะไรเนี่ย เพราะเราแก่แล้วหน้ามันจะเหี่ยวย่นอยู่เลยนะเนี่ยโอ้โห
<laughs> คุณหมอขาคราวนี้เนี่ยโอดจริงๆคือ เอ ไอ ก็ส่วนหนึ่งละที่แบบว่าเราก็จะต้องพิจารณาว่าอันไหนบิดเบือนอันไหนเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ยนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีมีที่เป็นเป็นคุณหมอที่เป็นคุณหมอจริงๆเนี่ยก็ยังมีข้อมูลประมาณประมาณนี้เนี่ย ในฐานะที่คุณหมอเป็นคุณหมอแพทยสภาด้วยเนี่ยจะรับมือยังไงแล้วก็รวมถึงประชาชนจะรับมือยังไงดีคะ
คือมันจะมีอยู่พูดอย่างนี้คือเทคนิคอย่างนี้อย่างที่ผมเมื่อกี้นำเรียนไปแล้วนะครับว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยคุณหมอเนี่ยกรุณาทำเป็นแบบ
ค่ะ
report คือทำเป็นงานวิจัยที่จริงมันก็ไม่ใช่งานวิจัยคือการรวบรวมเทคนิคทั้งตัวเองเนี่ยเขียนชัดเจนเลยว่าทำอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเพราะว่าระบบของของไอ้ระบบสุขไอ้เรื่องการแพทย์เนี่ยการประกอบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ยมันเขียนมาตั้งแต่สามสี่ห้าร้อยปีแล้วครับว่าเราจะต้องพิสูจน์ยังไงเราจะต้องสามารถแสดงให้คนอื่นเขาได้ให้เขาแล้วก็ให้เขาทำตามได้แล้วเขาก็ยืนยันได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสามารถที่จะเอาเทคนิคที่เราเขียนไว้เนี่ยไปทำตามได้แล้วเกิดผลเหมือนอย่างเดียวกันเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็จะแปลว่าเทคนิคของเราเนี่ยนะหรือการรักษาของเราเนี่ยใช้ได้ผลแล้วมันก็จะกระจายข่าวไปเรื่อยๆกระจายต่อไปเรื่อยๆเพื่อเป็นจะได้เป็นฐานถ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
เริ่มต้นผมที่บอกว่าถ้าหากว่าเริ่มต้นยังเป็นเทคนิคใหม่เอี่ยมเลยไม่มีใครรู้มาก่อนหรือว่าเพิ่งทำมาสักสองสามวันเอ๊ะมันก็ใช้ได้ผลคุณก็ทำเป็นงานวิจัยความวิจัยคือว่าเอาเลยประกาศเลยว่าจะเริ่มมีการทำอย่างนี้นะเป็นงานวิจัยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าทำตามนี้แล้วก็เปรียบเทียบไปอีกข้างหนึ่งแล้วก็ไปขอให้กรรมการจริยธรรมการวิจัยในคนยืนยันว่าเออลองพิสูจน์ดูหรือตรวจสอบดูหน่อยก็มันก็จะเป็นขั้นตอนในอย่างนี้ไปแล้วถ้าแรกหนึ่งถ้าเกิดทำเป็นร้อยคนได้ผลดียืนยันชัดเจนมันก็จะกลายเป็นวิธีมาตรฐานฉะนั้นแพทยสภาก็จะดูว่าถ้ามันเป็นมาตรฐานเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะพูดคุยกันได้คือพวกราชวิทยาลัยแพทยสภาสมาคมต่างๆก็จะออกมาบอกว่าอ่าเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ก็จะเป็นมาตรฐานเราก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งตรวจสอบเรื่องงานวิจัยทีนี้ถ้าท่านทำอะไรเองท่านไปทำเองเทคนิคเองท่านไม่ยอมไปตีพิมพ์สักทีนึงท่านไม่ยอมเผยแพร่สักทีนึงกลายเป็นสูตรลับสูตรอะไรซึ่งอันนี้สูตรลับนี่เราไม่ให้ทำอยู่แล้วนะ
ค่ะ อืมค่ะ อืม อาค่ะ
ก็กลายเป็นว่าอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติเบอร์ท่านโชคไม่ดีเกิดจริงๆท่านก็ทำเทคนิคท่านอาจจะดีแต่ว่ามันคนไข้อาจจะมี อ่าประตูปั๊บเส้นเลือดมันตีบตันมีลิ่มเลือดอะไรอย่างเงี้ยเกิดปัญหานี้ขึ้นมาทำไงถ้าเขาฟ้องก็มาเนี่ยนะฮะเขามาฟ้องที่แพทยสภาอ้าวเราก็จำเป็นจะต้องไปดูกันก็ถ้าถ้าเมื่อท่านมีการตีพิมพ์ชัดเจนมีการอ้างอิงมีการไปใช้ที่อื่นแล้วก็จะบอกว่าวิธีการของท่านเนี่ยได้มาตรฐานนะตัวเหตุความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้ก็เป็นเหตุสุดวิสัยหรือเป็นเกิดจากประสิทธิภาพของโรคของท่านเอง
อา ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะไม่เกี่ยวกับเช่นเนี่ยเมื่อเมื่อเราเพิ่งประชุมกันเมื่อเมื่อไม่กี่วันนี้เอง
อืม
ผู้หญิงไปคลอดนะคุณแม่ก็ไปคลอดก็คลอดลูกก็ อ๋อเขาเรียกว่าเขาเขา คลอดเร็วอ่ะถ้าปกติแล้วคลอดแล้วก็จะให้คลอดตามธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คลอดไปปื๊ดก็แต่ก็คลอดเลยแต่ก็เบ่งแรงด้วย
ค่ะ อะฮะ
เบ่งปึ้งออกลูกก็ออกมาเลยปื๊ดอ่ะเขาก็รับลูกไปนะไอ้ประมาณสองสามชั่วโมงต่อมาเขาเริ่มปวดหัวแล้วไล่ประมาณหกชั่วโมงแปดชั่วโมงชั่วโมงต่อมาเขาก็หมดสติฮะแขนขาอ่อนแรง้ไป
อ๋อ โอ๊ยโอ เส้นเลือดแตกเหรอคะ?
ใช่ไหมก็ อ่าเส้นเลือดในสมองมันแตก
อ้อ
เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เรียกว่าเออก็ถามแล้วเขาก็มาฟ้องว่าคุณหมอเนี่ยทำคลอดไม่ดีโรงพยาบาลแห่งนี้ก็บอกว่าวิธีการคลอดของคุณหมอที่เขาทำไว้ที่โรงพยาบาลแห่งนี้มันเป็นวิธีมาตรฐานเลยตามปกติ
อืม ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ไม่มีทางจะทราบว่าใครจะมีเส้นเลือดเป็นถุงลมโป่งเส้นเลือดเป็นตุ่มเขาเรียกอนูริซึม
อืม ๆ ๆค่ะ ค่ะ
บ่งพองที่ตรงสมองหรือที่หัวใจหรืออะไรไม่มีทางทราบแต่ว่าการเบ่งคลอดเนี่ยมันก็ต้องต้องเบ่งไม่ไม่เบ่งคลอดมันก็ไม่ออกใช่ไหมฮะ
อา อาค่ะ
มันเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยเราก็จะบอกอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของพยาธิสภาพนะถึงท่านจะไม่อ้างว่าคุณหมอนี่ไปเชียร์หรือว่าพยาบาลไปเชียร์ให้คลอดเนี่ยแล้วทำให้เส้นเลือดคุณแตกแล้วก็คุณเลยไปอัมพาตไปครึ่งหนึ่งนี้
อืม ค่ะ
มันก็ไม่น่าจะเป็นเหตุที่จะไปอ้างกันได้เพราะว่าวิธีมาตรฐานใช่ไหมฮะผมจะบอกว่าผ่าตัดเสริมสวยต่างๆเนี่ยก็ทำให้มันตีพิมพ์ให้มันชัดเจน
อาใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามันเป็นงานวิจัยก็เราก็จะมีคนช่วยยืนยันจากกรรมการจริยธรรมถ้ามันทำไปเป็นร้อยเป็นพันคนแล้วหรือต่างประเทศทำแล้วปรากฏว่าเทคนิคนี้ใช้ได้เป็นมาตรฐานเราก็จะประกาศทุกคนก็เอาไปใช้ได้นะมันได้มันก็จะปลอดภัยถ้าไม่มีวิธีนี้
ค่ะ อืม
ท่านก็ต้องระวังนิดหนึ่งว่าทำไปแล้วเกิดเหตุสุดวิสัยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเข้ามาฟ้องเข้ามาเนี่ยโอ้อันนี้จะจะจะลำบากเพราะมันจะไม่มีแบ็คเนื่องจากว่าการวิจัยก็ยังไม่ได้ทำคุณก็ไม่ได้ขอกรรมการวิจัยคุณทำเองฉีดเองอย่างบางทีก็ไปเอายามาจากต่างประเทศซื้อมาเองหรือไม่คนไข้ซื้อมาเองแล้วคุณหมอก็เออเขาว่าต่างประเทศพอใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่มาใช้เองในเมืองไทยยังไม่ขึ้นทะเบียนที่อย.เนี่ยพูดอย่างเงี้ย
อ่า อืมใช่ค่ะ ค่ะ อ่า อืม ค่ะ ค่ะ เออ อืมค่ะ
มันกฎกติกามันทำให้เราเนี่ยแพทยสภาเองเราก็จะรู้สึกลำบากใจถึงแม้ว่ารู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้มันใช้ได้นะมันขึ้นทะเบียนที่ประเทศนู้นแต่ยังไม่ขึ้นทะเบียนที่ประเทศไทยอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีปัญหา
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม น่าเสียดายเวลาหมดแล้วคุณหมอน่าเสียดายเวลาหมดแล้ว <laughs> นะคะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสูงวัยอย่างมีคุณค่านะสูงวัยอย่างแข็งแรงสูงวัยอย่างมีสุขภาพดีด้วยหกหลักง่ายๆเหมือนคุณหมออมรกับเหมือนเหมือ่นปุ้มด้วยเนาะอันนี้ดีกว่า
<laughs> ใช เออใช่คุณปุ้มด้วยนะใช่ต้องทำเองนะสุขภาพดีต้องทำเองนะครับอย่าไปเชื่อ
<laughs> ขอบคุณมาก
เอ ไอ มากนะทำเองต้องทำเอง
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะศาสตราจารย์นายแพทย์ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์อมรลีลารัศมีขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ
ขอบคุณมาก ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เก้าหนึ่ง เก้าทันโรคกับแพทยสภา
ถนนสายร้อนสุด